สวัสดีครับ สวัสดี ผมสุขเกษม แพรมณี กับรายการสุขเกษม GoodTalk GoodTalk ก็ความหมายก็รู้อยู่แล้วว่ามีเรื่องดีๆมาบอก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ถึงจะมีคนติดตามไม่มากในเวลานี้ แต่ผมก็ทำหน้าที่ของการเป็นผู้ให้ ไปเรื่อยๆ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าทุกคนเนี่ย จะต้อง หนีไม่พ้นความสิ้นสุดของชีวิตชีวิตนั้นมันสั้นสั้นจริงๆนะครับ แต่ว่าในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ยิ่งสมัยนี้มีทั้ง YouTube มีทั้ง Facebook เราพูดแต่สิ่งดีๆลงไป ยังไงก็ต้องใส่เรื่องดีๆไว้ให้ในใจของเราก่อนครับ ในใจของเราเนี่ยจะต้องใส่เรื่องดีให้เกิดใจเราก่อน ผมได้สอนหลายคนว่าอย่าไปโกรธไปเกลียด ไปชิงชังใครเลย ไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามผมพูดอย่างนี้คือเข้าใจนะครับ อย่าไปถือพรรคถือพวกเลย เอาตัวเองให้รอดปลอดภัยจากความโกรธเกลียดชังให้ได้เนี่ยคือข้อดี อย่างหลักสูตรที่ผมมีเนี่ยที่สอนเนี่ยในเรื่องของ วิธีอัปเกรด หรือวิธีพัฒนาความสุข ให้ปลอดภัยมั่นคง ท่านครับมันคือสิ่งที่ผมได้วาง หลักการ คือหลักเนี่ยเป็นเรื่องที่วางไว้ให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็ตระหนักรู้ ว่าตัวเองอ่ะจะต้อง ทำสิ่งนี้ มันถึงจะเดินอยู่บนเส้นทางที่ปลอดภัย ผมก็ต้องทำ ด้วยความรักแบบนี้แหละครับ เพราะผมเอง เคยทราบดีว่าเวลาที่ตัวเอง ไม่มีใครมาสนใจเราเลย จะทำยังไง เรา ก็ทุกข์แต่ถ้าเราขอบคุณในสิ่งที่คนไม่สนใจเรา ผมก็จะพบอะไรบางอย่าง เช่นว่า อ๋อ เพราะผมอยากให้คนสนใจเรานั่นเอง แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นให้ความรักสรรพสิ่งล่ะ ผมให้ความรักสรรพสิ่ง ก็คือการที่ผมนึกถึงสิ่งดีๆอยากให้คนอื่นมีความสุข แล้วผมแผ่ออกไป ทีนี้ไม่จำเป็นละว่าใครจะมา ชอบผมก็ได้ หรือแม้แต่คนที่เกลียดผม ผมทราบอยู่แล้วว่า จะทำให้คนทุกคนมารักผมเป็นไปไม่ได้ ผมทราบตรงนี้ เหมือนกับว่าต่อให้คุณทำดีแค่ไหน มันก็ต้องมีคนอาจจะมีอิจฉาริษยาคุณหรือไม่ชอบคุณ มันมี แต่เมื่อความรักเราครอบคลุมไปถึงเขา มันก็คุณก็เห็นว่าเด็กๆเวลาที่เขาทะเลาะเบาะแว้งกัน เวลาโตขึ้นมา แล้ว ความทะเลาะเบาะแว้งมันยังคงมีอยู่ แต่หมายความว่า เราก็อายุมากแล้ว แก่แล้วแทนที่เราจะคิดได้ เรื่องพวกนี้เรากลับไม่มีเลย เรากลับไม่ได้ศึกษา เพราะงั้น นี่คือที่ผมสอนอบรมเรื่องนี้ก็คือว่า ก็คือทำหน้าที่ที่จะช่วยเหลือก่อนที่มันจะสิ้นสุดอายุขัยของผมไป แล้ววันนี้ผมทำสิ่งนี้ผมดีที่สุดถึงจะท่านจะไม่ติดตามหรือไม่แบ่งปันแชร์ผม ก็ถือว่าสิ่งที่ผมเนี่ยผมแชร์ผมแบ่งปัน จากความรู้สึกที่ผมมีแล้วทำได้ให้แล้ว นะส่วน เพื่อนผมเนี่ยที่ ไม่เข้าใจผมแล้วก็คิดไปในทางลบ เพราะแค่จุดนิดเดียวผมบอกว่าผมจะส่งเรื่องดีๆปรากฏว่าส่งเรื่องดีๆไปเนี่ยปรากฏว่ากลายเป็นว่า เขาไปมองว่าผม ไปชอบทางฝั่งหนึ่ง ผมบอกไม่ใช่ผมอยู่จุดตรงนี้แหละที่เราอยู่กึ่งกลางที่เราจะให้คนหนึ่งความรักแต่คนหนึ่งเขามีความเกลียดชังเขามีความเกลียดชังเขาจะฟังเรา ไม่เข้าใจเขาจะฟังแต่สิ่งที่ พูดอะไรก็ได้ที่เกลียดชังเหมือนเขาก็จะกลายเป็นพวกเขา ดังนั้นผมจะเพื่อจะบอกให้เพื่อนผมว่า ให้จิตใจของเองเนี่ยมันเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี เหมือนคุณจะไปใส่บาตรทำบุญในขณะนั้นจิตใจดีแต่ มันไม่แค่จบเท่านั้นแต่ว่ามันต้อง ทำให้คุณจิตใจเป็นผู้ให้ความสรรพสิ่งนี่กุญแจดอกแรกดอกสำคัญที่ผมใช้สอน เพราะงั้นเวลาที่เพื่อนผมไม่ชอบผมเวลาที่ผมไม่บอกงั้นผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราเป็นเพื่อนรักกันเนี่ย จะมาเกลียดชังเพราะความที่เองไปชอบบุคคลนี้ แล้วเองเกลียดบุคคลนี้แล้วความเป็นเพื่อนเราล่ะ มันยังทำลายได้เพราะความแบบเนี้ย และอีกอย่างหนึ่งเวลาที่คุณฟังข่าวสารมาเนี่ยเพื่อนผมฟังข่าวสารแต่ลบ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 ก็มาจากจิตใจลบภายในเพราะงั้นถ้าทำจิตใจภายในเนี่ยให้มันดีก่อน ผมจึงมีกุญแจดักสำคัญที่จะพัฒนาจิตใจของคุณให้คุณปลอดภัยผมไม่ได้หมายว่าคุณจะเกิดมาแล้วจะใช้ชีวิตอยู่แค่นี้แต่มันต้องไปต่อมันที่จิตวิญญาณต้องไปต่อเพราะถ้าคุณศึกษาหลักพุทธศาสนาเนี่ย มันไม่แค่จบตรงนั้นถ้าคุณยังตัณหาไม่ดับหรือความอยากของคุณยังไม่หาย แล้วเพื่อนก็สอนผมมาว่า ผมเนี่ยเป็นคนมีความอยากมาก อยากมาก ผมก็ไม่ปฏิเสธความอยากอ่ะผมมีความอยากมากแต่ผมพยายามจะตัดความอยากอะไรก็ได้ที่มันเป็นอกุศลและจิตที่เป็นไม่อยู่ในศีลในธรรมผมก็ตัดตรงนั้นไปไอ้ความชั่วทั้งหลายผมก็ ตัดออกไป ผมก็ยังอยากได้ดีมันอยากได้ดีตามกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยถ้าเป็นเนกาทีฟเมื่อไหร่ผมจะไม่ได้ดียังไงผมก็ดึงดูดแต่สิ่งที่ไม่ดีเพราะงั้นตอนนี้ผมก็เลยต้องดึงดูดแต่สิ่งดียังไงก็ตามผมก็อธิษฐานว่าคนที่จะ ที่ขอให้ผมได้พบคนที่เป็นอริยบุคคลอย่างเงี้ยผมก็ต้องตั้งจิตตั้งใจที่ผมจะไปหาที่ไหนถ้าผมไม่ทำตัวผมเองอะผมนี่หลักการของผมก็คือต้องทำตัวเองและก็แผ่ไปเพราะงั้นผมจึงไม่ได้เกลียดใครเลยต่อให้เพื่อนผมทุกวันนี้ถ้ามีโอกาสช่วยผมก็จะช่วยเขาอยู่แต่ถ้าเขายังเกลียดผมอยู่ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไง มันก็จะไปสอนลูกสอนเต้าเหมือนกันผมจะสอนลูก ให้เกิดมีความรักอย่างที่ผมเป็นเงี้ย มันเข้าใจกันไม่ได้ ผมจะอธิบายให้เขาเข้าใจก็ไม่ได้ ถ้าเขาไม่เปิดใจในกุญแจดอกที่3ก็ได้ก่อนจบก็จะบอกว่ากุญแจ5กุญแจมหัศจรรย์เนี่ยมันดีตรงไง1กุญแจความรักสำนึกคุณ2กุญแจความดีความกล้า3กุญแจเปิดใจเรียนรู้และยอมรับความจริง4กุญแจความสงบ5กุญแจความต้องการลงมือทำผมก็อยากให้ทุกคนมาเรียนนะครับก็ติดตามผมใน Facebook ชื่อว่าสุขเกษมGoodTalk ก็ได้หรือใน YouTube ก็ได้ครับค่อยๆติดตามไปเรื่อยๆนะครับคุณจะได้ประโยชน์จริงๆครับจากสิ่งที่ตรงนี้ผมเองก็ไม่ได้มาทำเพื่อหวังจะมา ได้ค่าโฆษณาหรือหวังชื่อเสียงอะไรไม่ใช่ผมก็ทำสิ่งที่ผมให้เหมือนก็ใส่บาตรทำบุญนะครับผมมีโอกาสที่เจอพระเนี่ยน้อยมากเพราะงั้นแต่ผมก็ต้องเข้าพระมั่งแต่ผมเห็นเวลาเพื่อนๆเขา ใส่บาตรกันผมก็ได้อนุโมทนาเพราะงั้นสิ่งดีมันเกิดขึ้นจากใจตรงนี้ ทำตรงนี้นะครับ ทำตรงนี้นะครับขอให้ท่านหน่อยทำตรงนี้นะครับทำจิตใจให้ดีอย่าโกรธอย่าเกลียดชิงชังใครเลยเพราะท่านก็เท่ากับทำร้ายตัวเองนะครับ ผมสุขเกษมแพมนีจาก รายการสุขเกษมGoodTalkก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ จะแบ่งปันก็ดีใจนะจะกดติดตามด้วยก็ดีใจครับเข้ามาค่อยๆดูกันนะครับค่อยๆไล่ไปดูของเก่าก็ได้ผมอาจจะพูดไม่ดีเท่าไหร่นะตอนแรกๆแต่ต่อไป จะปรับปรุงก็ให้ดีขึ้นถึงพริกถึงขิงขึ้นแต่อยู่ในส่วนของการพูดดีทั้งนั้นครับ ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดี7 นาทีกว่าสวัสดีครับ